คือผมบอกเลยว่าถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเทนฮากไม่ปรับไม่เปลี่ยนอะไรเนี่ยยังดึงดันจะให้มาคาแรดฟอร์ดเล่นเนี่ยเทนฮากเนี่ยจะตายเพราะแรดฟอร์ดเพราะมาร์คซิยาเพราะนักเตะพวกเนี้ยที่เทนฮากไม่พยายามจัดการรวมทั้งอีกคนคือสกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยถ้าเอาลงกองกลางเล่นแล้ววิ่งไม่เป็นท่าไม่ขยันอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับดร.พีหิวเล่าทางช่อง YouTube นะครับเรื่องเล่าเกี่ยวกับฟุตบอลซึ่งผมนำมาถ่ายทอดแลกเปลี่ยนเล่าสู่กันฟังนะครับก็มีหายหน้าไปพักหนึ่งนะครับแต่เราก็มีคลิปที่เป็นทริปเดินทางไปดูฟุตบอลที่อังกฤษมานำเสนอในช่วงนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยแน่นอนเจอผมเนี่ยก็ต้องไปที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะย้อนอดีตกันนิดนึงไปดูอดีตกันไปหาไปขุดรากเหง้าดูกันว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่มีปัจจุบันได้นะครับมันก็มาจากอดีตด้วยแต่ว่าอดีตเนี่ยที่ผมเล่ามักจะดีนะแต่ว่าถ้าดูปัจจุบันแล้วมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับและตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็หลังจากที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยแพ้นิวคาสเซิลนะครับ0-1ในเกมพรีเมียร์ลีกคือสกอร์ไม่ขาดลอยหรอกแต่ว่ารูปเกมต่างๆเนี่ยขาดลอยกระจุยเลยที่ขาดลอยที่สุดก็คือโดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจใจไม่สู้เลยคือถ้าพูดแบบบ้านๆก็คือใจจิ๋มมดน่ะเอาอย่างนี้ละกันอาจจะดูหยาบนิดนึงเป็นอย่างนั้นจริงๆมันทำให้ผมเนี่ยนึกถึงคำพูดของรอยคีนเนี่ยโอเคเขาเป็นผู้จัดการทีมเคยพาซันเดอร์แลนด์เลื่อนจากเดอะแชมเปี้ยนชิพขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกนะครับถามว่าล้มเหลวหรือเปล่าก็ไม่ถึงกับเหลวหรอกแต่ด้วยการบริหารจัดการวิธีหรือว่าแนวทางของเขาที่พยายามใช้ความหวาดกลัวใช้ความกลัวเล่นงานนักเตะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลแต่พอเขามาเป็นกูรูพันดิตวิเคราะห์เกมแล้วต้องบอกว่ารอยคีนมีมุมมองแหลมคมมากๆบวกด้วยประสบการณ์ที่ผ่านทั้งการเป็นนักเตะและผู้จัดการทีมมานะครับรอยคีนมักจะฟันธงแล้วพูดอะไรออกมาหลายต่อหลายคนได้ฟังก็ต้องเอ้ยใช่นี่ว่าหรือไม่ก็ร้องเอ๊ะจริงๆด้วยนะมันเป็นอย่างนี้นี่ทำไมเรามองข้ามไปทำไมเรามองไม่เห็นจากสภาพล่าสุดนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้นิวคาสเซิลผมนึกถึงรอยคีนที่บอกก็คือประโยคที่ว่าเสือเนี่ยยังไงมันก็ต้องไว้ลาย ไม่มีทางที่มันจะสลัดลายตัวเองทิ้งหรอกนะครับรอยคีนพูดประโยคนี้มันโยงถึงนักเตะบางคนในยุคก่อนๆหรือว่าอาจจะมีหลงเหลือในยุคนี้ที่เราเห็นบางนัดเล่นดีบางนัดน่าประทับใจแต่สุดท้ายลายเดิมก็ออกมาถ้าจะให้จำเพาะเจาะจงนะครับชื่อนักเตะที่ว่าก่อนหน้านั้นก็คงเป็นปอป็อกบาเจสซี่ลินการ์ดนะครับนักเตะพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งอาจจะโยงไปถึงโรเมลูลูกากูก็ได้นักเตะเหล่านี้นะครับบางนัดเล่นดีโอ้โห นี่ไป dance ไปโชว์นะครับออกสื่ออัดคลิปทำนั่นทำนี่ท่าเต้นพลิกแพลงพิสดารทรงผมใหม่มานะครับฉลองยิงประตูแบบโอ้โหชวนให้แบบสื่อเนี่ยติดตามชวนให้คนโอ้โหว้าวอะไรอย่างเนี้ยแต่นานๆจะเล่นดีสักที แล้วก็ตามที่คีนบอกไว้ พวกนี้ไม่เคยทิ้งลายยังไงมันก็ต้องมีลายเดิมออกมาอยู่นั่นแหละนะครับพอมายุคเอริกเทนฮากเข้ามาเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วนักเตะบางคนเนี่ยโดนเขี่ยทิ้งออกไปมีการขจัดปัดเป่ากวาดเช็ดหลังบ้านกันใหม่ให้มันสะอาดนักเตะคนไหนไม่ work เอาออกคือจริงๆแล้วบางคนบอกอาคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเป็นด้วยไหมผมว่าไม่ใช่ในความหมายของรอยคีนนะเพราะคีนเองรู้จักโรนัลโดดีว่าเป็นนักเตะที่มี passion มาเต็มมุ่งมั่นเต็มที่เวลาซ้อมตั้งใจนะครับเหมือนรอยคีนนะคีนก็บอกซ้อมตั้งใจเวลาซ้อมเนี่ยคีนบอกเลยว่าบางครั้งมันต้องหนักกว่าแข่งจริงด้วยซ้ำเพราะมันต้องจำลองเวลาคุณไปลงเล่นจริงฉะนั้นโรนัลโดไม่น่าใช่แต่ป็อกบาเจสซี่ลินการ์ดใช่และที่หลงเหลือปัจจุบันให้ผมฟันธงกันอย่างน้อยก็2คนอองโตนี่มาร์ซิยาลและแน่นอนอีกคนหนึ่งมาคัสแรดฟอร์ดผมว่าทุกคนก็คงเห็นกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นในเกมเจอนิวคาสเซิลนะครับสองคนนี้ได้ลงตัวจริงท่ามกลางเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์ก็ได้คืออองโตนี่มาร์ซิยาลอาจจะเซอร์ไพรส์แต่แรดฟอร์ดไม่เซอร์ไพรส์และก็ไม่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคือเล่นยังเหมือนเดิมมันน่าเซ็งน่าเจ็บปวดสำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดก็คือภาษากายปฏิกิริยาของมาคัสแรดฟอร์ดที่เหยาะแหยะนุ่มนิ่มต้วมเตี้ยมจะ press จะไล่จะช่วยเนี่ยก็พอเป็นพิธี แล้วภาษากายมันแย่ที่ผมบอกนะเวลาโดนหวดโดนเตะล้มลงไปกว่าจะลุกขึ้นโอ้โห ข้อก็ค่อยๆแบบเพื่อนเขาวิ่งไปไหนตอนไหนเขาไล่บอลตัวเองทำเสียบอลไม่เคยที่จะทำอะไรให้แฟนบอลรู้สึกมันชื่นใจเลยยกตัวอย่างให้ก็ได้เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยที่แมนยูแพ้ 3-0 เนี่ยผมไปดูติดขอบสนามเลยอยู่ใกล้มากนะเห็นนักเตะชัดเจนเห็นแทบรูขุมขนมีช็อตหนึ่งแรดฟอร์ดโดนคายวอลเกอร์หรือรูเบนดิอาร์ตเนี่ยใครทุกคน เสียบบอลเสียบแบบถึงลูกถึงคนก็ออกไหมฮะแต่โดนบอลเสียบออกข้างกว่าแรชฟอร์ดจะลุกขึ้นได้นอนแบบมันไม่ฟาวอยู่แล้วมันโดนบอลแล้วมันไม่น่าเจ็บอะไรนะมันเป็นการปะทะกันธรรมดากว่าจะลุกได้แฟนบอลเนี่ยข้างๆผมแฟนผีทั้งนั้นเนี่ยตะโกนเลยเฮ้ยลุกขึ้นดิลุกขึ้นลุกขึ้นมาอย่าทำอย่างนี้แรชฟอร์ดเนี่ยดูเฉื่อยมากพอได้ยินเสียงแฟนบอลก็ค่อยๆยันกายลุกขึ้นแล้วก็เดินไปในขณะที่เพื่อนก็วิ่งไล่ตัวเองทำเสียบอลไปแล้วเพื่อนก็วิ่งไล่กันใหญ่นะครับบีบกันใหญ่เลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเป็นอย่างนี้เป็นนักเตะลูกหม้อแท้ๆเป็นนักเตะที่โตมากับสโมสรเริ่มต้นอย่างสวยงามแต่ทำไมอาการถึงเป็นอย่างนี้น่าเจ็บปวดใจยิ่งกว่าก็คือเขารับค่าจ้างจากสัญญาฉบับใหม่ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์มหาศาลนะครับตีเป็นเงินบาทก็นู่นน่ะน่าจะ 16-17 ล้านบาทต่อสัปดาห์แล้วเล่นอย่างนี้เนี่ยคุณลองนึกดูบางจังหวะพ่อนึกจะเลี้ยงก็เลี้ยงนะครับเขาอยู่3คนขวางอยู่กูก็จะเลี้ยงจะแหวกให้ได้นะครับเพื่อนวิ่งทำทางมาแล้วซ้ายขวากูไม่ให้บางจังหวะฝืนดื้อฝืนยิงเองนู่นข้ามคานออกไปไกลมันได้อะไรมีครั้งหนึ่งนะครับเจอเอเวอร์ตันไปขอบรูโน่แฟร์นันด์ยิงจุดโทษอยากจะสร้างชื่ออยากจะเรียกความมั่นใจ ถ้าลูกนั้นไม่เข้าผมบอกเลยเป็นเรื่องมันใช่เรื่องไหมล่ะที่จะทำอย่างนั้นผมบอกหน่อยนี่คือทัศนคติของมาคัสแรชฟอร์ดซึ่งควรจะเขี่ยทิ้งออกจากทีมไปเลยนะครับมันไม่ดีขึ้นแล้วความผิดอยู่ที่เอริกเทนฮากนั่นแหละผมอยากจะบอกไงเทนฮากทำไมก็เห็นกันอยู่ว่านักเตะมันไม่ได้เรื่องก็ยังส่งลงอยู่ได้อะซ้ายบ้างขวาบ้างหน้าเป้าบ้างเล่นอยู่ได้นะครับมันไม่ไหวแล้วไม่ช่วยเพื่อนวิ่งไม่เอาอะไรเลยนักเตะมันขาดสปิริตขาด passion ขาดความมุ่งมั่นขาดแรงจูงใจรับเงินอย่างเดียวนะครับแล้วก็ act ไปวันๆหนึ่งยิงได้ก็ท่านี้ มันไม่ใช่แล้วควร drop นะครับโอเคไอ การหาทางขายออกไปไม่ง่ายไงแต่ควร drop เลยให้นั่งให้รู้สึกให้สำนึกบ้าง ในเมื่อเทนฮากลงโทษนักเตะหลายคนได้เลยว่าเอานักเตะบางคนออกไปอย่างโรนัลโดดาบิด DKR หรือว่าใครต่อใครเนี่ยว่าเจดอนซานโชเนี่ยทำไมเทนฮากนะครับถึงทำกับแรชฟอร์ดไม่ได้ล่ะแล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาลอีกคนหนึ่งลงไปก็ภาษากายก็ไม่ดีนึกจะวิ่งก็วิ่งนึกจะเล่นก็เล่นไม่ได้กดดันแล้วพอโดนเทนฮากโวยวายนะครับตำหนิอยู่ข้างสนามก็ยังออกอาการเถียงอีกต่างหากอ่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมบอกเลยว่าถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเทนฮากไม่ปรับไม่เปลี่ยนอะไรเนี่ยยังดึงดันจะให้มาคัสแรชฟอร์ดเล่นเนี่ยเทนฮากก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆเพราะในเมื่อเขามีอำนาจเขาจัดการได้จะ drop ก็ได้จะให้พักก็ได้จะสั่งปรับอะไรก็ได้ในความไม่ตั้งใจเนี่ยเขาต้องทำเขาไม่ทำเขานั่นแหละจะไปเองนะครับตอนนี้เนี่ยบรรดากูรูที่เป็นอดีตนักเตะเริ่มตำหนิเยอะแกรี่เนวิลบอกเกมน่าเบื่อมากผมไม่อยากดูแมนยูไนเต็ดเล่นอีกแล้วเนี่ยผมเบื่อ มันไม่ไหวจริงเทนฮากเนี่ยจะตายเพราะแรชฟอร์ดเพราะมาร์คซิยาเพราะนักเตะพวกเนี้ยที่เทนฮากไม่พยายามจัดการรวมทั้งอีกคนคือสกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยถ้าเอาลงกองกลางเล่นแล้ววิ่งไม่เป็นท่าไม่ขยันอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์มันน่าเศร้าจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากคุยเรื่องปัจจุบันเท่าไหร่นักอยากเน้นไปที่เรื่องอดีตนะแต่ว่าครั้งนี้มันโอ้โหอดรนทนไม่ไหวเห็นแล้วสงสารตัวเองสงสารแฟนบอลแมนยูไนเต็ดนะครับอันนี้คุยก่อนที่เกมกับบาเยิร์นมิวนิกในวันอังคารจะเริ่มนะครับก็เอาก่อนที่เกมกับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกวันพุธจะเริ่มไม่ใช่วันอังคารนะบาเยิร์นวันอังคารหน้าก็มาดูกันนะครับว่ามันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่เทนฮากต้องทำบางอย่างนะครับไม่อย่างนั้นนี่เหนื่อยนะครับผมประมาณนี้นะเพื่อนๆก็แสดงความเห็นกันมาได้อยากแชร์อยากแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วผมก็ฝากไว้ด้วยตอนนี้ผมเนี่ยมาทำคลิปดูฟุตบอลอังกฤษหรือว่าฟุตบอลลีกอื่นๆที่น่าสนใจกับติดทัวร์นะชื่อบริษัททริปต่อไปเนี่ยเฮียเต็กบางจากจะเป็นแม่ทัพนำกรุ๊ปไปลุยนะครับดู2เกมช่วงปลายเดือนมกราลากยาวไปถึงต้นเดือนกุมภาให้พูดกับเชลซีที่แอนฟิลด์และไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์นะครับใครสนใจก็ติดตามกันได้ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วรายละเอียดต่างๆเป็นทริปที่พร้อมที่ดีที่สนุกมีทุกอย่างนอนโรงแรม4ดาวนะครับโรงแรมหรูกินเที่ยวช้อปปิ้งอาหารดีไม่ใช่อาหารแบบร้านเป็นแบบทัวร์ลงด้วยเป็นร้านที่แบบเฉพาะเลยแล้วก็เที่ยวครบครันเลยเมืองต่างๆนะครับพร้อมออกฟอร์ดเชสเตอร์เมืองสวยๆอย่าลืมไปติดตามกันฝากไว้ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ